ในปัจจุบันเนี่ย เขามาแข่งขัน ในกรุงเทพ ผมกับดรโจไปเยี่ยมเขานะพี่ อยู่ในห้องเช่าเล็กๆเล็กมากโอ้
ประทับใจอันนี้มาก
ไม่มีที่ซ้อมหุ่นยนต์
ไม่ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่นไหม
ไม่ใช่ ไม่มีด้วย
มี
ห้องเช่าน้อย
เข้ามารถหกล้อ จังหวัดอื่นนี่มารถตู้ติดแอร์ผมกับดรโจไปเยี่ยมเขานะพี่โอ้ยพี่
ครับ
ไอ มันน่าหดหู่ ว่าศิษย์เก่า
ใช่ เตะบอลอยู่เตะบอลอยู่
เยอะแยะ
เตะบอลตลอดเลย
เลยคิดกับดรโจว่าให้เรา
ตัวเองรู้จักหมู่กัน
ไปจัดงาน
หมู่กัน
เที่ยวเพื่อรวบรวม
หมู่กัน
พี่ๆมารู้จักกัน เราจะไปช่วยเขา
เราก็เลยให้เขามานอนที่บ้านเราเลย
นอนบ้านดรโจ
เปิดแอร์เลย
เออ
พี่อี
เคยไปอยู่
โอเค
ได้แบบอย่างจากผู้ที่
จากบ้านจากประพันธ์เนี่ย
คุณสัมปา
ที่ร้านอาหาร
หนองญาติ
สุพจน์ชวนไป
อยู่สมัยเฮียนเนาะ
สุพจน์ก็บอกเฮ้ยโจเราก็จัดได้นะรุ่นเราก็เลยจัดปีหนึ่งผมก็เลยมองว่า <coughs> ถ้าจัดอย่างเงี้ยเรากินกันที่กรุงเทพก็ได้ทำไมถ้าเราจะคืนภูกระแต ควรจัดภาพรวมทั้ง ศิษย์เก่าทั้งหมด
นี่
มันถึงจะเป็นงาน
นายโจมทิศ
เรา
จะเต็มละเดี๋ยว
เราจะไม่จัดอย่างเงี้ยก็อย่างมากก็40 50 คน